ก็ 31 ตุลานะครับ อันนี้ขอถ่ายใหม่อีกรอบนึง เมื่อวาน สงสัยจะง่วงมาก ถ่ายแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง ตัวนี้มาพร้อมกับ G2 นี้มาพร้อมกับเคสใส1อัน หัวชาร์จแท้นะครับของ LG แล้วก็สายนี่แท้ของ Samsung อันนี้แกะจากกล่องเลยมือหนึ่ง เดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวผมเช็ด ตัวเครื่องหน้าจอนี่ติดฟิล์มกระจกมาแล้ว กระจกนิรภัยมาแล้วเนี่ย ส่วนขอบเนี่ย อันนี้ผมเปิดไฟให้จะได้เห็นชัดๆ ขอบเนี่ยมัน เมื่อวานแจ้งไปว่ามันเป็นอะไรนะ รอยสไลด์ไม่ใช่นะครับ ผมดูชัดๆแล้วเนี่ย มันเป็นรอยจากการใส่เคสแล้วมันรูดออกไปเนี่ย เอามือสัมผัสปุ๊บเนี่ย รู้เลยว่ามันไม่ใช่รอยนี่ มันเป็นรอยสีลอกจากการใส่เคสไง เนี่ยครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า พยายามใส่ไฟให้มันชัดๆหน่อย เนี่ย แล้วก็มีรอยร้าว1จุด รอยร้าวตรงไหนอีก รอยร้าว2จุด เนี่ย แล้วก็ รอยร้าว2จุดครับ แล้วก็รอย เหลืองๆที่ฝากล้อง แต่ว่าถ่ายแล้วกล้องปกตินะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล้องให้ดูนิดนึง เนี่ยครับ กล้องปกติหมด ก็ระดับความชัด ผมก็ว่า อ๋อ โทษ เอานี้ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี้แสงออกก่อน ครับ ก็ใช้ได้ครับ โอเค ก็สนใจก็โทรตามเบอร์นะครับ ง่ายๆ โอเคครับ